สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องมาตราแม่กกค่ะ ก่อนอื่นเรามาฝึกร้องเพลงมาตราแม่กกกันนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ มาตราแม่กก มาตราแม่กก ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควาย คอระฆังตีดังกังวาน คอระฆังตีดังกังวาน สราญสุขใจ สราญสุขใจ โยกเยกเลขหก โยกเยกเลขหก เมฆโรคโชค เมฆโรคโชค ล้วนสะกดด้วยแม่กก ล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว เมื่ออ่านได้แล้ว เราไปร้องพร้อมๆกับทำนองกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เพลงมาตราแม่กก
มาตราแม่กก มาตราแม่กก ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควาย คอระฆังตีดังกังวาน คอระฆังตีดังกังวาน สรานสุขใจ สรานสุขใจ โยกเยกเลขหก โยกเยกเลขหก เมฆโรคโชค เมฆโรคโชค ล้วนสะกดด้วยแม่กก ล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว มาตราแม่กก มาตราแม่กก ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควาย คอระฆังตีดังกังวาน คอระฆังตีดังกังวาน สรานสุขใจ สรานสุขใจ โยกเยกเลขหก โยกเยกเลขหก เมฆโรคโชค เมฆโรคโชค ล้วนสะกดด้วยแม่กก ล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว
ฟังเพลงจบแล้วเด็กๆ พอจะเดาออกไหมคะ ว่ามาตราแม่กกคืออะไร มาตราแม่กกคือคำที่ผสมด้วยสระต่างๆ และมีตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังเป็นพยัญชนะสะกด เมื่ออ่านออกเสียงจะเหมือนมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆรู้ความหมายของมาตราแม่กกแล้ว เรามาฝึกอ่านคำมาตราแม่กกกันดีกว่าค่ะ เผือก ผอเอือกอเผือก เงือก งอเอือกอเงือก นก นออุกอนก ครก คอรอโอกอครก ลูกโลก ลออูกอลูก ลอโอกอโลก ดอกไม้ ดออกอดอก มอไอไมไม้โทไม้ ผัก ผออะกอผัก ศอก สออกอศอก คำที่สะกดด้วยกอไก่ เราเรียกว่า ตัวสะกดตรงตามมาตรา ต่อไปเราไปรู้จักคำมาตราแม่กก ที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรากันนะคะ เลข อ่านว่าเลข เด็กๆสังเกตดูนะคะ คำว่าเลข เวลาเขียนเขียนด้วยขอไข่สะกด แต่คำอ่านนั้นเราจะอ่านออกเสียงเหมือนมีกอไก่สะกดค่ะ สุนัข อ่านว่า สุนัข วิหก อ่านว่า วิหก อัคคี อ่านว่า อัคคี คำในมาตราแม่กกยังมีอีกหลายคำนะคะ เด็กๆลองอ่านตามคุณครูนะคะ มรดก อนุรักษ์ สุข ช็อก หมอก ดอก ปก นอก สุนัข ตัวเลข ประมุข อบายมุข ความสุข โทรเลข บริจาค บริโภค สามัคคี พรรคพวก อัคคีภัย นาค โชคดี วัคซีน วิหก เชื้อโรค ประโยค เทคโนโลยี พยัคฆ์ บุคคล สามัคคี เทคนิค ยุคสมัย วรรคตอน ภาค ไฮเทค ยังมีคำมาตราแม่กกอีกหลายคำนะคะ คำมาตราแม่กก ก็คือคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังเป็นตัวสะกดไงคะ เด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่านทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ